ผิดที่ฉัน ฉันไม่ดูตาม้าตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ตี 1 เหลือพอดี ในกุฏิหลวงพี่ ไม่มีใคร เอ้า เห็ดนางฟ้า เธอมากับบัวพลิด โหพี่ไอ้ไร เพลงโห เพลงสมัยก่อนแปลกเป็น แปลกเป็น ไอ้นี่กูตื้อว่าเพลงจะอยู่แปลก อัน มึงเคยฟังเพลงอันไหม เพลง เพลงไอ้ร้อย เพลงไอ้ร้อยแล้วที่ว่า ไอ้ร้อยก้องบ่าวยาว ก้องบ่าวยาว ไอ้ร้อยคนไม่มีส้วม ใช่ กูว่าไอ้นายหนังเราทำแข่งกับบ่าวยาวสักเพลง เพลงเลย คนส้วมมีแต่ไปขี้ไม่ตก
จุดเทียนไปเวียนโคน ยาง 500 ต้นและตัดสองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคน ยาง 500 ต้นและตัดสองคนเมีย ร้อยจักรีกี่พัน ร้อยจักรีกี่พัน น้ำส้มเสือกันนะจังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย ตัดยางมาหลายปี ไม่รวยสักทีแล้วจะทำยังไง นาฬิกาปลุกมันดัง ลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้ ชงกาแฟและดำดำ ชงกาแฟและดำดำ หวนต้มสักคำแล้วค่อยไป ตัดยางในสองแถว ฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพรำพรำ ต้นยางเปียกดำจะให้ตัดยังไง กลับไปบ้านไม่รอรี กลับไปบ้านไม่รอรี เอาเมียสักทีละบายใจ โอ้ <laughs> กันตัดยางไม่ได้ก็หลบไปตัดยุง แต่ว่าเถ้าแก่เลยใจดำเกิน หยุดยางสักเช้าเลย ควยเหมือนนี่ติดกองที่ ก็ไอ้เถ้าแก่ ไม่เข้าใจคนเป็นลูกน้องพุทธเถ้าแก่ อันจริงไม่เป็นลูกจ้างมั่งมันมารู้ไหมบุญนี้ ต่อได้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันรู้สึกเนี่ย นั่นเถ้าแก่ใจดำ ฝนตกพรำพรำจะให้ตัดยังไง ต้นเปียกเปล็ดเปล็ด เหยียดอีแม่เหยียดจะให้ตัดยังไง มายืนแช่งด่าหน้าเหมือนผี มายืนแช่งด่าหน้าเหมือนผี มันตามที่มีไอ้แก่ตาย โอ้ ก็ไอ้เถ้าแก่ เถ้าแก่ กู โอ้ เถ้าแก่กู กูเพื่อ นี่โทษทีตุด โทษทีหยุด โทษทีตัดละเว้ย เดี๋ยว เคยเถ้าแก่ แต่ว่าหยุดก็บอกมา กูได้ไปเคียนซาไปรับพม่ามาสักรถวะ ใช่อียิกเราให้พม่าตัดกันเลยล่ะ นั่น มึงถามว่ากูขลาดมาต้องเถ้าแก่ยิก ขลาดมา ไม่ขลาดจีมา ถ้าทำงานธนาคาร ทำงานแบงก์ก็ยิกพอได้ขลาด อันนี้ก็ตัดยางจ้าง อันนี้ตัดของลุงวัดมาได้ กูไปตัดของพิดิษดาวจำปือเลย ยางโก้ไป นั่น นั่นไปบ้านยายอีตอนตัดกันจึกกูยัง นั่น แต่กลัวได้ล่ะ ว่ายิกวันหนึ่งแปดหน เถ้าแก่กูไม่กลัว โดยจากที่กี่พัน ต้วนตั้งขันน้ำส้มก็ถือเอง ยังกราดได้หลังก็ตาแก อีไปป้าปะมามาตัดอีหยิกเรานึกว่ากูกราดตา นั่นเด้อ เถ้าแก่ ร้อยจักจีกี่พัน ตั้งสวนเองกันแล้วเปรียบจะตาย จะหยิกเราเอาพม่า เถ้าแก่มามาแล้วมันน่าน้อยใจ ตายาเด้งเนี่ยจะดีว่า ตายาเด้งเนี่ยจะดีว่า เย็ดแม่ปีหน้างาทวนไหม โอ้ ร้อยกว่าปะ อ๋อ ไม่ติดกราดได้มึงอย่ากูตา อ๋อ แต่พี่ก็อยู่ดังไงตั้งเนี่ย เหมือนที่กูบอกมึงแต่เดี๋ยวตักเต้นดัง โอ้ ไม่ใช่เป็นทำเต้นไม่ได้วะ เออ ไม่ใช่ร้อยแต่เลยสู้ของ